อืมผักแค่นี้เนาะ
เขาสิเฮ็ดอัน
ไปเข้าข้างใน
เฮ็ดห้านพระสนีเอา
เฮ้ยพี่แต่ตุค่ะ
บ่
อืม
มัน มันต่ำโพด
สูตรเรา
ท่านบ่เฮ็ดจู้จู้จู้นะ
โอ้ โอ
มิ้จะเอาเครื่องคันหาขึ้น
อืมอืมอืม
คันแม่นเขาเอิ้นอัน ขึ้นเฮือนใหม่แล้วเขาว่าว่าขึ้นอัน อีสังธรณีเฮ็ดเองหมดดอกอันนี้บ่ได้ยากดอก
โดยโดย เขาเรียกว่าขึ้นนอนเอาคืนมือจบมืองามกับก่อนก็ได้เอามีเงินมีคำไปจังคืนแต่ว่าวันนั้นก็มันก็เอ๊ะ
อืม แม่น เมื่อใดจบเมื่อใดงามก็ขึ้นขึ้นขึ้นเอากัน
แม่น เฮ็ดแบบง่ายๆ อ่ะ
จับกัน
อยู่ได้ประตู โอ้แข็งแห้งดีใช้น้ำเกลือทงหนึ่ง <laughs> หิวทานได้เลยเนาะ โอ
เดียวของมัน
้ อ่า
เราบ่ได้สิพระเฮ็ดเรื่อง
ไปใส่ก็ได้ว่าสั่งเอาไปหั่นกันก็ได้เออมันจะบ่เปียกทานน้ำเจ้าจะหาไม้จังได้ โตบะนี่ เฮินไปนางแล้วหรอบ่เฮินไปแถวนางนี่เนาะ คือแน่นนั่นตั้งคักแท้นี่ สร้างเพิ่นมาบ่มันนี่ แล้วเลยจักเนาะ โอ้
ลงไปกันมาอยู่ซะ
คือ แสดงว่าแล้วว่าได้ไปจักว่าทางมีคือเพิ่นสร้างมาเนาะ โดยทักทายกับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เพื่อสู่สู่สุคนเนาะแต่ยินดีต้อนรับช่วงสาวบุญวันนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยอ่ะ นี่ก็ได้เข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่งทั้งแม่นางแม่ตู้นางพ่อพี่น้องเอ้ย อืม ขึ้นไปนอนนะบ่เฮือนใหม่นี่ แม่ตู้ ขึ้นนอนนะบ่เฮือนใหม่นั่น
บ่บ่ได้น้องไหน
โอ้
เขากำลังปวดได้จริง
กำลังกวดไว้ โอ้เสายังสานี่
เสาเฮือนครัว
เสาเฮือนครัว
เสาห้องน้ำ
เสาเฮือนครัวเสาของน้ำโดยสบายดีเด้อตู้เด้อ
พอมีแห้งข่อยก็ได้
หาชิมีแห้ง
เอาชะลมว่านนี้
อืม
ชื่อเมื่อเฮือนบ่ทาน
เลย เอาว่าสร้างก็อยู่บ่
อยู่
โอ้สบายด
สบาย
ี
เจ็บอันแข้ง
อืม
เจ็บกระโต
ขาเจ็บตุ่มเจ็บกระโต
ขับรถลงไปก็ นั่งด้นก็บ่ได้อยู่ ไปในเมืองเช้านี่
อืม อืม
พาแม่เอา
ไปอัน จะพาบ้านเอาสมุครัวไปกวด
ใบชะนก เรือนพ่อบ้าน
กับเก็บ กับเงินอัน คนตาย ติดไว้ก่อนมีจังไห้สองศพเพิ่นว่า
อืม โดย
ระยะ
น้ำยังสหายนี่
น้ำมันเอาน้ำไม้
น้ำมันไม่หายใส่ขวดไว้
โดย
โอ้โดย
น้ำของบ่าว
ป้าตัวได้เรียบร้อยใส่ประตูประตั้ง
บันได ครับกันยังกัน
มีอันน่ะหม่องจับขึ้นเนาะ เฮ็ดพนักอะนะเห็นยังเช็ดอยู่บ่
มียังสิเฮ็ดอยู่ เออ
สร้างเพิ่นบ่ได้มาบ่มื้อนี้
บ่สร้างบ่ได้มา เอาเงินแต่คืนนี่แหละดิ
อืม
อืม
โดย แม่นี่ได้สับพนักได้ออันว่าเพิ่นคิดอะไรสตุอันเฮ็ดพนักนี่
เพิ่นสิเฮ็ดพนัก
โดย
เขาบ่เฮ็ดพนักบ่ได้เพิ่นสั่งมานะ
บ่ได้
หืม
ตามเพิ่นว่า
ถามเพิ่นเมื่อวานเนี่ยบ่ได้เฮ็ดว่ะ
บ่ได้เฮ็ดเพิ่นเบิดงบบ่
แม่นแล้วมั้ย
อืมไปซะขึ้นไปเบิ่งเฮือนประตูไปพาเบิ่งเฮือนงามหน่อย
<laughs>
ก่อนสิ พาเจ้าของเฮือนแล้วพาขึ้นไปเบิ่งวะ โอ้คันไดสามขั้นเนาะ ตึ๊บ
เดือสามตับบ่
เหลือเอาไว้เฮ็ด
อืม
อันของน้ำกับเรือนครัวเพิ่นบอกอันนี้
เออ
สาม
โดย
อีกสามตัดอันนี้นะ มาดู
อืมขับแค่นี้เนาะ
เขาสิเฮ็ดอัน
ไปเข้าข้างใน
เฮ็ดห้านพระสนีหัง
เฮ็ดพี่แต่ตุค่ะ
บ่
อืม
มัน มันต่ำโพด
สูตรลาว
ท่านบ่เฮ็ดแบบนี้แหละไว้
โอ้ เพราะว่าพระยังมาอยู่เหนือ <laughs> เขาเป็นฉูดลูกอยู่นะ
มันต่ำ
แต่ว่าจะเช็ดอยู่พี่หิ้งพระอยู่พี่
ว่าหาไว้นี่เพราะว่ามันมีอัน
อืมเมืองไหนพระจุดธูปเนาะ
แม่น
บ่บ่ได้จูดดอกทูบนะ
โอ
มิ้จะเอาเครื่องคันหาขึ้น
อืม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 
คันแม่นเขาเอิ้นอัน ขึ้นเฮือนใหม่แล้วเขาว่าว่าขึ้นอัน อีสังธรณีเฮ็ดเองหมดดอกอันนี้บ่ได้ยากดอก
โดยโดย ตัวนี้ว่าห้องเจ้านะ
อืม
โดยของไปหมด
อืมเย็นคักแท้นี่เนาะ อยู่ตรงดอกตรงเยี่ยม
ปิดตึ๊บ
ปิดตึ๊บกลางคืนน่ะปิดไว้เด้อ
เออแล้วชมแล้วก็อยากให้อยู่ข้างก็ดีแล้วเนาะ
อืม
ลมเข้ามาทางนี้เย็นจิจ้วย
เย็นเนาะเย็นช่วยๆสูตรของแม่นางดูนาง
เออ
แต่ว่าถ้าว่าเจ้าไปให้ประตูนั้นนั่นน่ะจะปิดไว้ก่อนก็ได้เพราะว่าประตูไม่ยังไม่ยังบ่นั่นยังบ่แห้งคักเนาะ
แม่น
อันนี้ก็ไข่บ่อยากออกแล้วจนเอาผ้าไข่
อืม
มันมันสิแบบนี้แหละมันยัง
มันติดโพด
มันประตู
อันนั้นอยู่
เออมันยังใหม่
ไม้ได้ตุ โดยยัง
บัดพอมันแห้งเข้าแห้งเข้าเดี๋ยวมันก็นั่นเนาะ
อืมอืมอืมไป
ดีแล้วเพิ่นติดอันนั่นไว้น่ะ
ตามเพิ่นว่าว่าไขปลาไว้
อื
บ่ให้อัด
ม
คนยังบ่ได้อยู่เพิ่นว่า ให้ไปอัดเอาเอง
ว่า
ให้เพิ่น
อ๋อ
เพิ่นบอกว่า
ตัวนี้ห้องบ่สร้างตัวนี้
ห้องมาสร้างอันนี้ สร้างโอ้ยอันนี้
อืมข้าวสารบ่นี่
เมื่อข้าวสารมาไว้
ข้าวสาร
อื
ข้าวสารเอาไว้เฮ็ดงานนี่แหละ งานบุญนี่แหละ
งานบุญยัง
บุญเฮือนขึ้นเฮือนนี่แหละ
โอ้เช็ดบุญเพื่อนบ่
ต้องมีอันนั้นอีกได้ ข้าว เหนียว แล้วก็ข้าวเปลือก
โอ
ก็ขึ้นนะเพิ่นบอก
้ แม่นมื้อไรขึ้นเดือน
บ่จักน้ำเพิ่นแล้ว
ยังบ่จัก
เพิ่นโงยมาพุ่นแหล้วทางถามมันนะพุ่นแหล้ว
อืมอืม ยังบ่ฮู้ว่าขึ้นเมื่อไหร่
ถามมันนางน่ะเออบ่ฮู้จัก
มื้อยามยามดีขึ้นเอาก่อนก็ได้เนาะ
พุ่นน่ะย่านแล้วบ่วง ย่านเฮ็ดอันบุญแล้วบ่จักเพิ่นว่านั่นแหละบ่ให้เอาหยัง
อื ม
เครื่องเก่าขึ้น
บ่ถ้าว่าเฮาบ่มีหั่นก็เฮาก็ขึ้นนอนเอาคืนมื้อจบมื้องามก็ก่อนก็ได้ยามมีเงินมีคำไปจังขึ้นถ้าว่าวันนั้นก็มันก็เอ๊ะ
แม่น เมื่อใดจบเมื่อใดงามก็ขึ้นขึ้นขึ้นเอากัน
แม่น เฮ็ดแบบง่ายๆเนาะ
ตามมันเพิ่นสั่งมาดอก
อืม
เพิ่นว่าบ่เผาขึ้น
อืมอืมอืม
ก็แล้วแล้วแต่ของเพิ่น
โดย อ่ะ
เพิ่นว่าให้เขาเฮ็ด
นั่งนั่งตู้นั่งก่อน
เพราะว่า
นั่งได้บ่นี่
เฮือนครอบเฮือนครัวเฮ็ดอันห้องน้ำนั่งแล้ว
บ่ฮักของเนาะมันเป็นตับหนาอยู่ อ๋อคักอยู่ในตู้ไอ้บาทนี่
คักแล้วบัด
พนักนี่เพิ่นเพิ่น
ผนังนี่แหละเพิ่นเฮ็ดอัน
เพิ่นเพิ่นว่าจังได
ตัวอันเป็นกลมๆหั่นเด้เพิ่นบอกให้เฮ็ดอันนั้น
มันอยากมืดว่ะเนาะมามามาโอ้ย
อืม โดย
ตัวกลมๆเฮ็ดนิ้ว
เพิ่นว่าทั้งมาสร้างมาเพิ่นเพิ่นหยุดเฮ็ดแบบไรบ่สร้าง
ว่า
มาเพิ่นเพิ่นยาเฮ็ดนี่คือบ่มีงบต่อแล้วบ่เบิดเบิดงบแล้วบ่
ก็คือสิแม่นแนวนั้นแหละถามเพิ่นเมื่อวานว่า บ่ได้นั่นใช่บ่ว่า บ่ว่า
อ๋อ
ถ้าหากว่า
พักช่างยังสิมาเฮ็ดอยู่
คันว่าบ่ใช่คันว่าบ่ใช่อันนี้แหละก็เอาไม้สีแปดนั่น
เออ
ตอกนี่จักสองอันก็ได้อยู่บ่วะก็บ่ได้
เพิ่นยังสิมา
ตอกข้อมือหนึ่ง
เพิ่นยังสิมาเฮ็ดอยู่ประจัก
เพิ่นยังสิมาเฮ็ดอยู่
เออจะว่าแม่น
อืม
ถ้าบ่ได้อัน นิ้วคือตามเพิ่นเว้าแหละ เพิ่นงดเงิน เพิ่นเว้าว่าเพิ่นเว้าแซน
เบิดงบเบิดงบเพิ่นงดเงิน
หมดเงินเออหมด หมดระบบมัน
เอออ่าน่าจะจังว่ากันตัวนี้เนาะ
มัน อันนี้เพิ่นยังว่าให้เฮ็ดยังให้เฮ็ดอยู่
เงินน้ำเฮาหันกะ ยังเหลืออยู่เจ็ดแสนตัว เหลือเจ็ดแสนกีบวันนี้หันทั้งพอลุงวันว่าถ้าว่าลูกติงพ่อน่ะเพิ่นเอิ้นลูกติงเพิ่นบ่เอิ้นว่าลูกกลม
เออใช้ลูกติงเออลูกติงแหละ
เนาะเป็นลูกติง
<laughs> ลูกติงให้แล้วคนเราค่ะ
อืม ถ้าว่ามันพ่อใช่นี่นั่นเฮาก็สิโทรถามทั้งพามีแล้วก็ทั้งบอดี้เพิ่นว่า ยังมีหยังแน่
บา บาลีก็ว่าว่าให้มันมีได้
โดย
เออบาลีว่าว่า
เออมีกะ
ให้มันงาม
ก็
ตาม
เฮ็ดอันนี้มัน
นั่นเพิ่นนั่นแหละ
ตามเงินน่ะแหละเนาะตาม
คือ
แม่น
เงินตามหยังอะแหละ เนาะป้าสันป้าออกนอกป้า
ไป ฮะ ปึ๊บ
เย็นเย็นเขามานั่งอยู่นี่เย็นจุ้ยๆคักดีโอ้น็อตจับง่ายดีเนาะ
โอ้ กลับบันไดก็
ต้องมีแล้วแนวอันคันใดเจ้าแม่นมันไม่ เห็นอันนี้มันเป็นชราแค่คน
อะไรมันต่ำมาแหละ
คนหิวน้ำขึ้นเรือนแล้ว
อืมอื ถ้าว่าสูงสักหน่อยยังว่าเอารถจักรเข้าไปพื้นเนาะ
แม่น
อยากไปเอาเขาก็ได้
พอดีแบบว่าผู้เฒ่าลงสำบายพอดีงามบ่สูงบ่ต่ำเฮ้ยพี่น้องเอ้ย อ๋อ
แม่น
เลย เอาเนาะ กินข้าวกับยังใส่ตู้บ่นี่
มาเอาอันนั้นชื่ออัน เพอมาให้
ไผ
ประเภท อัน ป้องกันบ้านเลยนะ
โอ้เป็นชื่อเฟอมาฝากบ่
มันมาชื่อเพอให้ว่าบ่เห็นมาไปจักเทื่อ ว่าขน้อยไก่
โอ้มันในหมดนะว่าต้องมีอันตีนเจ้างาม
เนาะหมดคือหลายแท้นี่
เจ้าหายากินเฮามาโอ้ยใส่ในตู้ไอ้มันจะขึ้นเฮือนเจ้าได้ในเฮือนงามนี่
เพิ่นใหม่เนาะ
เอาเข้าไว้แล้วกลางคืนบ่ได้ปิดไว้บ่
ลืม ปิดมาแล้ว
เขาจะเอามาลักเอาแบกไว้ไว้แห้งนั่นเนาะ
หมูเมื่อยอย่างเลย
เลย
กระแจกับเจ้านายเอาใหายแล้ว
อืม
โอ
จะเอาให้แล้วบ่
้
เอาใหายแล้ว
เลย ตู้วันนี้หั่นทั้งเฮาสิเอาทานให้เจ้าสามศอกไว้หลังเด้อเอาอยู่บ่
เอามันบ่ประมาทดอกยากเราเฮ็ดงานนี่
อืม
เออ
บ่ว่าอะไรดอก
โดย อ่าเดี๋ยวให้ทางก่อสร้างไปเอามาเนาะสามศอกเด้อเนาะ
อ่ะ
ไปไป พอได้ล้างพืชล้างไผ่ไปจ้างชิ้นหมู
เดี๋ยวเอาไว้ไว้ มองที่หมูที่หมูเนาะ
อืม แล้วเอาไว้ บ่ได้ล้าง ผ้าลมแทะเนาะ อ่ะ อยู่ได้ประตู
ได้เลย
โอ้แข็งแห้งกันดีใช้น้ำเกลือทงหนึ่ง <laughs> หิวทานได้เลยเนาะ โอ
เรือของอะไร
้ อ่า
ว่าเราก็ได้ถูกพระเฮ็ดเรื่อง ก็คือ
ไปใส่ก็ได้มาสั่งเออไปหั่นกันก็ได้เออมันจะบ่เปียกทานน้ำเจ้าแล้วหาไม้จังได้จ้ะ
ไว้นี่ก่อนก็ได้ เนี่ย ไว้นี่ให้เจ้าหาหมูไว้เอาไว้นี่ก็ได้
ชั้นไว้ก่อน
ไว้ก็ได้
เลย
บัดคนโต๊ะเขาจะเอาผายาง
อืม
เออบ่
โต๊ะ
แม่นแนมหาไม้ห้องไว้ก่อนเด้อ
ก็ได้เจ้าตักไว้ไหม
เนาะ
บางเด้อมุดอันติ
อืม อ่ะอ่ะนั่งนี่ก็ได้ตู้สักหน่อย
ยังก็งงว่าอยู่พุ่นละนี่เด้นี่นี่นั่งนี่
ฮะ
บ่นั่งลงรถนั่งกันแล้วเจ้าน่ะ
นั่งก็ได้ตู้นั่งก้อน
บ่เจ้านั่งรถนั่งรถ
บ่มันสูงโพด
ตู้นั่ง สูงกว่าเจ้าเนาะ
นั่งลง สิบอก
เนี่ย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 
ฮะ
เอา
ไม่ต้องถึกตีนเจ้าของเลยเนาะ
เนาะ เอ
โอ้
จักจะลง
า
ยเนาะ
มาหยังเด้
เออ
เอามานั่งเลยแล้ว
มุดมุดตู้ลงหมุนมาพี่พี่
หมดได้อยู่หั่นน่ะ
น้าบัง
เออ
โอ้ยเนาะ
เอา
ดิมันเฒ่าไปพี่น้องเลยเนาะ
แม่น
เออ
ว่าเมื่อนั้นหันมาลูกบัวไร่เป็นไข่เนาะเมื่อซื้อบานประตูบงเยี่ยมมากตัวไอ้
มา มามันนี่ยกกระสอบทานเลย
แม่น
ล่มปังงางอะ ปากแตก เลือดออกแล้วเราเลือดจะออกว่าแล้วใช้ว่าเอาแหวนมาเงืองโอ้
ล่ม
ปากแตกโลกไม่มี
ก็ปากแตกยังบ่ซอดเมื่อเลย
มูเมื่อเลยจึงเข้าไปโรงหมอ
เออเถอะ
เมื่อวานนี่อันน่ะทาง
ไปชาชโลม
พามีเพิ่นเอาหมอมาใส่สโลมให้บ่มาใส่อยู่ผีเลย
โดย ไอ้นี่เงี้ยเนี่ย
อืม
เดี๋ยว ถอด
ช่วงแล้ววันนี้เช้าแล้วเนาะหันแห้งปึ้งๆเลย
ถอดเองเลยเห็ดเอง
โอ้
ถอด
เออโถ
เองแล้วก็ ปุ๊บปุ๊บแล้วก็มอดไว้ลูกไป ได้เงินสี่สิบพันลูกก็ได้
เออ
บุคุณหมดน้ำมันใช้รถ
ทานสามสอบนี่เป็นทานของเอื้อยห่างเฮาเด้อ ทางเอื้อยบิ่งกับไอ้เพชร เพิ่นว่าให้มาให้เจ้าแบ่งปันให้เจ้าหลังน้ำเพิ่นว่า เพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นได้ฝากขมกขอบใจเพิ่นแน่ทางเอื้อยบิ่งกับไอ้เพชร
แม่น
ใจนำเป็นละลายให้โชคให้มาให้ด้วยเด้อ
โอ้
จ่ายมานี่มาอื่นมาจ่ายมาอีก เอามาอีกเงินก็ได้
โดยสาธุเนาะ
เงินคำให้เฮือนครอบครัวเป็นเองให้แล้ว ให้เป็นรับเป็นรวยให้แล้ว
โดยโดย
บ่ให้ทุกข์ให้ยากเนาะ
อ่าสาธุเนาะประมาณถ้าซื้อบานปงเยี่ยมมาเขายังบ่ได้บอกเจ้าว่าซื้อบัตรเท่าไหร่หมดนะ
เออ
บานปงเยี่ยมมาสี่บานเนาะมาตรงนี้เนาะ
แม่น
สี่บานก็ใบบอกใบพับลูกเกาะลูกกร
ก็ลุกก่อนลุกก่อนแม่น
เบิดอยู่หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกสิบพัน แล้วก็ซื้อเอ็มร้อยมาให้สร้างเพิ่นเพิ่นน้ำพร้อมมือนะ เนาะ ก็เป็นเงินของทางพรุงวัน
ว่านนี่ก็อันไม้ตกใส่หัวเพิ่นแตก
ไทย
ไผ
อันก็น่าสร้างหั่นแหละ
สร้างนะ
ได้ไม้อันนี้แหละ
เอ้า
เพิ่นละบ่ลืมเอาลง
อ๋อ
เพิ่นละเฮ็ดกระดึงกระดึงอยู่ทั้งเบื้องนี่แหละหยอกกันแน่แหละ ตกใส่หัวเพิ่นเบื้องนี่ตัวเองหายาก็บ่เห็น
สร้างไหนสร้างเราหรือสร้างดอย
สร้างนี่แหละ สร้างผู้น้อยๆฮะ
โอ้น่าจะเป็นสร้างเรา
ผู้ชายฮะ
โอ้พูดพูด
ลอยบ่ลอยฮะ
บ่ลอยน่ะสูง
บะ บ่ลอยน่ะสูง
บ่บ่บ่เรา
บ่น้อยๆฮะ
บ่เรานั้นน้อย
นุ่งอันชงทหารน่ะ
โอ้บ่บ่ละ
หัวแตกนะ
แตกแห้งว่าบ่ได้ไปยิบบ่
บ่ เราบ่ไปยิบโอ้ยได้เยอะ
โอ้ไม่ใหญ่ๆนี้
สาม สามเข็มเลยโอ้พอเอาขึ้นไปง่อยปลาไว้บอกว่าเอาลงเอาลงเด้อมันหนักเด้อ
เราเจ็บนั่นแจ้งบ่ได้มาสมมื้อนี้เนาะ
เนาะ
เราไว้ไว้ยิบได้อยู่ดอกสามเข็มแล้ว
อืม ไม่เส้นบักใหญ่วะนี่
โอ้ย แล้ววันนั้นเขาซื้อบานประตูปงเยี่ยมมาแล้วก็ ไปบอกไปพับยังไหนตู้ไว้เนาะแต่หายเจ้าหลังขอมุกขอบใจทางพลุงวันแน่
มกขอบใจน้ำ
โดย พอ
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 ลุงวัน
วันเด้อ
ลงวันเลย
ให้หังให้มีกว่าเก่าเด้อ ไล่มื้อนี้มื้ออื่นก็ไล่เขาเด้อ ครอบครัวกันชาติ บ้านช่องบ่ให้เจ็บจะแหกให้ไข้ดอกให้สบายดีโลด
โดย
ใจหาละ
สาธุเนาะ แล้วก็ เหลือจากชื่อวานบอกวานประตูตอนนี้เงินน้ำเฮาเหลืออยู่เจ็ดแสนแต่เฮาสิเบิ่งว่ามันพออย่างซอยในเกี่ยวกับเพื่อนกับซานเจ้าแล้วอัน ตัวไรที่เฮาซื้อไร่เฮาสิซื้อซอยพออันพวกลูกติ่งเนี่ยเบิ่งก่อนเดี๋ยวโทรถามทางน้องเพิ่นก่อนเด้อ โดยว่ามันพออย่างแน่เนาะบ่สร้างเนาะ
บอกกัน กันว่า
โดย
มันสิเหลือแหละเขาอยากซื้อของไม้มักจอก
อ๋อ
ยันกันเจ้าซื้อมามันเหี่ยวเหี่ยวแล้วจะมันบ่ถูกใจแล้วเจ้าของเงินเขา
อืมอืม
บ่แม่นเฮาเราเป็นเจ้าของเงินเจ้าครัว
อืม
โดย
เขาสิเฮ็ดนำเพิ่น
และคือเธอขึ้นชานแล้วจังแจ้งเพิ่นอีกเทื่อนึงเพิ่นมีทางผู้รักผู้ใหญ่อยากซื้อบางไม้ตอกให้เนาะ
แม่น แม่นแม่น
แล้วก็แจ้งอีกเทื่อนึงเด้อตู้เด้อ
ว่าเมื่อใดเมื่อใดเจ้าหาก็
แม่นแจ้งบอกลูกหน้าก่อนเด้อ
เอานะ
แต่ถ้าบ่ได้มาก็บอกทางพ่อมีก็ได้ บอกทางน้องพ่อมีเพิ่นโทรหาก็ได้เด้อแล้วเราสิได้ขึ้น
แม่น
โดยถ้าขึ้นไว้เนาะ
อ่ะจะได้กลับป่าได้บัดนี้เนาะ
เฮาสิได้กลับป้าก่อนเด้อเวลามันนั่นไหน
ถึง
โดยโดยโดยขอบใจ
เวลา
โดยอยู่ดีมีแห้งเด้อเช้าไว้ๆทั้งลูกทั้งแม่
หลายๆโดยโดยโดย
เออ
เดี๋ยวกับแม่เดี๋ยวกับลูกเนาะโอ้ยอ่ะสวัสดีตู้เด้อโอ้ย
แม่น โอ้ยป้าจ้าป้า น่ะป้า
มีหมองนางชนหนึ่งเช้าแล้ววันนี้เอาเตียงออกมาโฮมพี่ก่อสร้างเลย
ไปแล้วบ้านนี้ พอได้นั่งเล่นเนาะเตียงตัวน่ะป้าไว้หยังพุ่นน่ะห้ามมาพี่
หน้าบ้านเนาะเตียงอยู่หลังบ้าน
เครื่อง
อืม
อ่ะ
มัน
อ่ะบ้านนี้
มาเรียกมามันเปียก
อืม อ่ะว่าบ้านนี้ ทางเฮาก็ได้เอาทานให้ทั้ง แม่ตู้นางให้พี่น้องเลยทานทั้งเอื้อยปิ้ง กับไอเพชรเพิ่นซื้อ ซอย แม่น้องดอนเนาะไป พอเวลากะใกล้โจกเข้ามาแล้วให้พี่น้องเลย ไอ้สิเมื่อรับหัวหน้าคอยแล้วบัดนี้
เออ
หัวหน้าคอย
นะ นะบูดเดี๋ยวจะ
หน้าบูด <laughs> หน้าบูดให้จังใดเนาะ ก็ หรือว่าดีมุกดีใจแทนน้ำเดาเนาะแน่น้อยก็น้อยงามให้พี่น้อยน้อยแน่น กับแต่พังเบิ่งเราอะ บางทีฝนตกฝนดินอยากขึ้นมานอนกะ ขึ้นมานอนก่อนก็ได้เนาะมานอนเอามือเอายามคือ ไอ้อ่านได้ก็บ่ได้ขึ้นเนาะเราขึ้นนอนเอาสามคืนเนาะ
นอนเอาสามคืนนอนอันนี้นะนอน
อืม
แบบมือ วันดียามดีก็ขึ้นไปนอน
คือเพิ่นว่านะ มันอยู่กับเฮาอ่ะเนาะ
แม่น
อยู่กับตัวเฮาเองว่า ว่ามันสิดีหรือบ่ดีพ่อพี่น้องเอ้ยอยู่กับ
เฮ็ดแนวดีนะ
แม่นสิ่งใดดีเป็นการกระทำของเฮาอ่ะแหละดีที่สุด
ขึ้น แบบนั้นแล้วก็แต่เฮ็ดแนวบ่ดีมันก็บ่ดีคือเขา
แม่น มันคือว่าแหละอยู่กับจิตใจอยู่กับ ประพฤติโตของเขาเองเนาะ
อืม
ว่าเขาชีวิตแบบไรมันสิดี เพิ่นเอาว่าหยัง ไปเบิ่งลายมือเจ้าสิรวยไปมื้อหน้าเด้อว่ะบัดเมื่อบ่เฮ็ดบ่หาม
มีแต่มีแต่นอนกับนอน
มีแต่นอนกับนอนเจ้าก็บ่รวยคือเก่า คือว่าเฮือนเจ้าเฮงเด้อนี่
อืม
อืมฟันเห็นแต่เลขแบบไปชื่อเลขบ่บ่ถือฟันบัดนอนบัดใดฟันเห็นเลขไปชื่อเลขบ่ถือมีแต่เจ้าได้สิจนเนาะ
แม่น
ไว้นั่นแล้วป้าลุงเอ้ยเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็บอกอยู่ตอนนี้เพิ่นก็เรื่อง ความเชื่อก็คือว่าอ่อนแล้วให้พี่น้องเอ้ย
อืม
ฮะจะบุญก็ได้ทานเอามอบทานให้เราสามศอบเนาะทางเอื้อยบิ่งกับไอ้เพชร มาให้ทางแม่ตู้นางเด้อน้องเด้อสามศอบเพราะเราได้ดัง ปิ้งชิ้นหมกชิ้นหมู เห็นเอาปิ้งชิ้นหมูมื่อนั่นกับมีทานดังเนาะ โดยก็ได้มอบให้เพิ่นแล้วจังใดขอขอขอบคุณขอบคุณทางเอื้อยบิ้ง ไอ้เพชรหลายๆเด้อที่อายกับเอื้อย มีน้ำจิตน้ำใจใจประเสริฐเนาะแต่กับบ่เคยปะเคยถิ่มน้องนุ่ง ตลอดมาให้พี่น้องเอ้ยโดย ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงเด้อแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อลุงวัน คือกันเนาะที่เพิ่นได้ชดซอยทั้งครอบครัวของแม่นางหรือว่ามีตู้นางสองแม่ลูกนี่แหละ ที่ซื้อไม้ เนาะซื้อไม้ซื้อหยังแล้วก็ซื้อ บานประตูมาให้เพิ่นให้พี่น้องเอ้ยก็ขอขอบคุณขอบใจทั้งพ่อลุงวันคือกันเด้อครอบครัวพ่อลุงวันก็ขอให้พ่อพ่อแต่สิ่งดีๆเด้อพ่อลุงเด้อ ในเงินน้ำลูกตอนนี้ลูกก็สิเบิ่งว่าตัวใดที่ลูกยังสมทบทั้ง เบาเพิ่นได้เนาะทั้งพามีหรือว่าทั้งเบาดีเพิ่น ช่วยหยังกันได้ก็สิช่วยกันไปเด้อพ่อลุงเด้อโอ้ย ป้ามานี่มาฮอดทางใหญ่แล้วเดี๋ยวให้พี่น้องเอ้ย สาบุญก็มาต้องมีกัน มันห่อนหน้าแดงเป่ง
แม่น โอ้ถือว่าแดดร้อนนะมื้อนี้เนาะ
ๆแดดห่อนแห้ง
ฝนตกแล้วก็แดด
แอน
แจ่มเลยเนาะ
อร่อย ป้าทางไหนก็ขอบคุณขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจแห้งใจตลอดมาและก็ตลอดไป อยู่ดีมีแห้งทุกๆคนเด้อสำหรับคลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนขอกล่าวว่าสบายดีสบายดี